เขาก็จะมีห้องจัดแสดงที่ชื่อว่าศรีทวารวตีสวรปุญญะเป็นข้อความจารึกบนเหรียญเงินซึ่งขุดพบที่นี่นะครับมีคนแปลหลายยุคหลายสมัยมากเลยในที่สุดปัจจุบันนี้แปลว่าการบุญแห่งพระเจ้าศรีทวารวดีนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่มีความสำคัญเดี๋ยวเราจะไปเห็นตอนนี้พาท่านผู้ชมเดินไหลไปตามห้องจัดแสดงก่อน
ปฐมบทแห่งประวัติศาสตร์ไทย
ห้องโถงแรกเลยนะครับเป็นห้องจัดแสดงวีดิทัศน์สั้นๆประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะครับก็จะเล่าเรื่องศรีทวารวตีสวรปุญญาการบุญการต่างๆนะครับมีรูปมีอะไรต่างๆเป็นการบทบรรยายสรุปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับมาชมต่อเลยนะครับมาถึงเลยห้องจัดแสดงแรกของเขาก็จะบอกว่าเมืองโบราณอู่ทองศูนย์กลางเริ่มแรกของวัฒนธรรมทวารวดีจุดเชื่อมโยงเส้นทางการค้าโลกในดินแดนสุวรรณภูมินะครับนี่สำคัญมากและจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับนี่ มหัศจรรย์กระดานเนี่ยคนไทยไม่ชอบอ่านหนังสือแต่ว่าเราควรจะต้องอ่านหนังสือเพราะเราจะพูดว่า อาณาจักรวัฒนธรรมทวารวดี